FC ทุกท่านครับสำหรับวันนี้มาชมนานะครับที่บ้านโนนสมบูรณ์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ข้าวกำลังสวยงามนะครับ เป็นธรรมชาติมากเลยครับจำนวน4 ไร่นะครับ นี่คือนาหวานนะครับไม่ใช่นาดำ ครับ สระน้ำเต็มนะครับปล่อยปลาเลี้ยงปลาด้วยนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆนะครับสวยงามมาก ดูยากนะครับเหมือนกับ30 ปีก่อนนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับท้องไร่ท้องนานะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะครับใช้รถเกี่ยวนะครับ เสียงตัดหญ้า รถซาเล้งคู่ใจ นะครับ ซาเล้งคู่ใจคันนี้นะครับไปไหนไปกัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ